สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาส่งความสุขนะครับปีใหม่ให้กับสมาชิกกลุ่ม VIP นะครับของครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ของขวัญที่จะให้ในครั้งนี้นะครับก็คือ line chat bot ส่ง Flex สุดว้าวนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปทำตามขั้นตอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นะครับสำหรับทำสำเนาในกลุ่มให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เมื่อท่านนะครับได้รับลิงก์นะครับ แล้วก็เอาลิงก์ไปวางที่เบราว์เซอร์นะครับ พอกด Enter ท่านก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มีคำว่าทำสำเนา ให้ท่านกดปุ่มทำสำเนาได้เลยนะครับ เมื่อทำการทำสำเนาเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้ Google Sheet ตัวอย่างนะครับขึ้นมาหนึ่งชีตครับ จากนั้นนะครับให้นะครับไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ แล้วก็ไปที่แอปสคริปต์ครับ เพื่อจะทำการแก้ไขโค้ดหรือว่าทำความเข้าใจในส่วนต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเริ่มจากพาสร้างบอทก่อนนะครับ สเต็ปทั้งหมดเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะขอนะครับเปิดนี่นะครับ Google ขึ้นมานะครับ เราจะไปสร้างบอทนะครับ เราก็ไปที่ developer dot line dot biz นะครับ พิมพ์ developer ขึ้นมาก่อนนะครับนะ developer line ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ลิงก์ developer line นะครับ ไปล่าไปสร้างตัวบอทก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ console นะครับ ถ้ายังไม่เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ไปสร้าง provider หรือไปเลือก provider ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างบอทขึ้นมาใหม่นะครับ create new channel นะครับ เป็นแบบ messaging เอ พี ไอ ครับ คลิกเลย จากนั้นนะครับผมก็จะตั้งชื่อนะครับเลือก Thailand ก่อนนะครับ เลือกไอคอนบอทก่อนนะครับ ไอคอนบอทก็สอนหลายคลิปแล้วนะครับ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับจาก Flaticon ได้นะครับ เราก็ไปเลือกบอทตัวไหนก็ได้ที่เราอยากได้นะครับ จากนั้นนะครับมาตั้งชื่อให้บอทนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่าน้องแฮปปี้ก็แล้วกันนะครับน้องแฮปปี้นะครับ description นะครับ ก็คำเดียวกันก็ได้ครับ จากนั้นก็เลือกหมวดหมู่ครับ category หมวดหมู่ย่อยครับ เลือกเลยนะครับ อีเมลนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ก็มาติ๊ก สาม จุดนี้ create นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นเลื่อนแถบนี้ลงมาล่างสุดก็ agree นะครับ ในส่วนนี้ก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ในการสร้างบอทไม่ใช่ยากนะครับ พอสร้างบอทแบบนี้เรียบร้อยได้แล้วนะครับ ให้มาที่ Messaging เอ พี ไอ นะครับ เดี๋ยวเราไปกำหนดนะครับ การตอบกลับนิดนึงนะครับ วิธีการก็เลื่อนลงมานะครับ ไปที่คำว่า Auto Reply Message ตรงนี้นะครับ ไปที่ Edit ครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการตอบกลับนะครับ การตั้งค่าข้อความเพื่อนใหม่อะไรต่างๆนะครับ เราก็เปิดหน้าจอตรงนี้นะครับ คลิกไปข้อความการตอบกลับอัตโนมัตินะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้แล้วก็ปิดไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนมาตรงนี้ครับ default ตอบกลับทุกข้อความตรงนี้ให้เราปิดตรงนี้เลย แล้วก็หยุดการใช้งานนะครับ โอเค นี่คือถือว่าเป็นการ setting ค่าเริ่มต้นให้บอทเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้กลับมาที่หน้า Developer เหมือนเดิมคือหน้านี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกับบอทนะครับ เพื่อจะทดสอบนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ มาตรงคำว่า Channel Access Token นะครับ จะเห็นปุ่ม Issue ตรงนี้ให้คลิก Issue หนึ่งครั้งครับ แล้วก็จะเห็นโค้ดแบบนี้ให้เรากดคัดลอกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ เนี่ย Copy นะครับ พอ Copy เสร็จให้กลับมาที่สคริปต์นะครับ มาที่บรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ Channel Access Token เท่ากับ xxx นะครับ ให้ทำการลบตัว x สามตัวออกไปนะครับ เหลือแค่ Single Quote ตามนี้เลย แล้ว Ctrl V ลงไปแค่นี้เองนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกข้อมูลครับ บันทึกข้อมูลเสร็จนะครับ ก็ทำการ deploy ได้เลยนะครับ ไปที่การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับ แล้วก็คลิกเลยครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะกลายเป็นเว็บแอปเรียบร้อยนะครับ เราก็กดการทำให้ใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลิงก์นะครับของเว็บแอปขึ้นมานะครับก่อนที่จะได้เราก็ต้องให้สิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ ไปที่อีเมลของเรานะครับ คลิกเลย ไปที่ขั้นสูงครับ Advanced แล้วก็ไปที่ข้อมูลนะครับ รายบุคคลไม่ปลอดภัย แล้วก็ Allow อนุญาตครับ เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคัดลอกครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ พอคัดลอกเสร็จให้กลับมาที่บอทนะครับหน้าเดิมนี่แหละนะครับ มาตรงเมนูที่ชื่อว่า Webhook Setting นะครับ คลิกไปที่ Edit ตรงนี้ครับ จากนั้น Ctrl V นะครับ วาง ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปเมื่อสักครู่นี้ลงตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มอัปเดตหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปที่ Use Webhook นะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นสีเขียวแบบนี้ครับ เราค่อยมาคลิกที่ Verify ครับ มันก็จะขึ้น Success OK แบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเชื่อมกันเรียบร้อยระหว่างสคริปต์กับบอทนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันนะครับ ว่าบอททำงานหรือเปล่านะครับ เราก็หยิบสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ โชว์ตัวอย่างสมาร์ทโฟนขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นแตะเข้าไปที่ line ของเราครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนครับ ไปที่หน้าหลักไปที่เพิ่มเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็แตะไปที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้ครับ แล้วก็แตะไปที่แชทเลยครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการสวัสดีคุณอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้เรากับบอทเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับทำงานยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปแก้โค้ดกันนะครับ ให้เรา test จากตัวอย่างชีตที่เราได้รับไปก่อนนะครับ ในชีตตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ โดยกรอกรหัสนะครับ กรอกรหัสของ บุคคลนะครับ ผมก็จะลองกรอกดูนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ส่งไปนะครับ ถ้าบอทค้นหาเจอนะครับ ก็จะตอบกลับมาเป็น Flex แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ วันเกิดเพศส่วนสูงน้ำหนักหมู่เลือดโรคประจำตัวอีเมลเบอร์โทรนะครับ ก็จะเอามาจากชีตนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของรูปภาพนะครับ เราเอารูปภาพ บุคคลมาใส่ มันก็จะเป็นรูปของบุคคลนั้นนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าผมไปค้นหา หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ครับ กด enter เข้าไปครับ กดค้นหาเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเอา ยู อาร์ แอล รูปของบุคคลนั้นมาใส่ในช่องนี้นะครับ ช่อง L เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นรูปของคนนั้นนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มาดูผลลัพธ์กันครับ นี่ครับ สมปองคนเก่งนะก็จะเป็นรูปสมปอง ข้อมูลก็ต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อยู่ที่เราเอาข้อมูลตรงนี้มาใส่นะครับ ทีนี้การถ้าเราอยากเอาไปประยุกต์ใช้งานนี่นะครับ เราจะต้องรู้จักอะไรบ้างนะครับ ผมได้แชร์โค้ด Flex ไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มานะครับ Copy นะครับ Control ดับเบิลคลิกเข้าไป Control A Control C แบบนี้นะครับ Copy ข้อมูลนะครับ จากนั้นให้ท่าน ไปเปิด Flex Simulator นี่นะครับ เปิดโค้ด Flex Simulator ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ View as JSON นะครับ คลิกไปที่ View as JSON Control A นะครับ ลบโค้ดเก่าออกทั้งหมด แล้วก็ Control V นะครับ โค้ดที่ก๊อปมาจากชีตเมื่อสักครู่นี้ก็กด Apply นะครับ ท่านก็จะเห็นตัวอย่างข้อมูลนะครับ ของ JSON ที่เป็นต้นแบบไว้นะครับ ทีนี้ท่านอยากมาแก้อะไรเนี่ย ท่านก็มาแก้โค้ดได้เลยนะครับ เช่นจะใส่ภาพอะไรข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไร ท่านก็คลิกลงไปนี่นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไร มันก็จะมีผลต่อตรงนี้นะครับ ส่วนคำว่า data data ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ทำเป็น text ไว้อยู่นะครับ ท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขโค้ดนะครับในสคริปต์ให้เป็นข้อมูลที่มาจากชีตนะครับที่เราดึงข้อมูลมานะครับจากโค้ดตัวอย่างนะครับนี่ <coughs> ขออภัยครับ ตัวอย่างตัวแปร Data นะครับ Data สอง ก็คือชื่อสกุลนะครับ Data สาม ชื่อชื่อเล่นอย่างนี้นะครับ <coughs> ขออภัยอีกครั้งครับ ท่านก็เอาตัวแปรเหล่านี้นะครับไปใส่ณตำแหน่งต่างๆนะครับ ว่าท่านต้องการจะให้ตำแหน่งไหนแสดงข้อมูลอะไรก็เอาตัวแปรนั้นไปโชว์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมต้องการเอารูปจากชีตนะครับ คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาลิงก์รูปมาใส่ตรงนี้นะครับ เวลาที่แสดงภาพออกมา มันก็จะมาจาก Data สิบสอง รูปภาพนะครับ เอามาจากคอลัมน์ที่ สิบสอง ตรงนี้นะครับ เราก็ลองทำความเข้าใจโค้ดแล้วก็ลองเอาข้อมูลมาแก้ดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนรูปภาพตัวอย่างนะครับ ผมก็เอามาตัวอย่างมาจากเว็บนี้นะครับนี่แรนดอมภาพมาให้ดูนะครับนี่เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์เนาะนะครับ อย่างเช่นผมอยากให้นะครับรูปสมชายเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมก็คลิกขวาคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่ในชีตนะครับ ตรงนี้นะครับนี่กด delete ทิ้งไปเลยอันเก่านี่นะครับนี่นะครับรูปตัวอย่างกด delete ทิ้ง แล้วก็เอาลิงก์ของท่านมาใส่ตรงนี้นี่นะครับ ต่อไปถ้าผมพิมพ์สมชายนะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะมันก็จะต้องเป็นรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่านี่ครับก็จะเป็นรูปสมชายเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับความพิเศษของตัว Flex ตัวนี้ก็คือนะครับกรณีที่พิมพ์รหัสไม่มีข้อมูลที่อยู่ในระบบนะครับ ไม่มีเขาเรียกรหัสไม่ตรงนะครับ มันจะฟ้องนะครับ มันจะฟ้องมันจะไม่เงียบนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าหนึ่งร้อยเฉยๆแล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยนะครับเนี่ยระบบก็จะแจ้งว่าไม่พบข้อมูลนะครับ ไม่พบข้อมูล ท่านไปพิมพ์รหัสที่ไม่มีอยู่จริงนะครับเนี่ยพอพิมพ์เสร็จมันก็จะแจ้งเลยว่าไม่พบข้อมูล หรือไม่มีข้อมูลนี้อยู่ในระบบฐานข้อมูลนะครับ แต่ถ้าข้อมูลนั้นตรงนะครับ มันก็จะส่ง Flex ออกมาตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับตัวอย่างนะครับของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้สำหรับสมาชิก VIP ทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูอภิวัฒน์นะครับ ส่วนติดต่อครูนี้ก็สามารถที่จะแตะแล้วก็ไปเปิด Facebook ได้นะครับ ถ้าอยากให้ไปที่อื่นก็ลองไปแก้โค้ดดูนะครับเนี่ยถ้าเราแตะไปที่ติดต่อครูนะครับ มันก็จะโหลด Facebook ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ